ตรงนี้เป็น เอ่อ โรงนะคะ ปลูกผักที่ทำเอง นะคะ ตอนนี้พลาสติกเริ่มย่อยละ แล้วก็หลังคาพลาสติกเราออกไป เพราะว่าผุแล้วใช้ประหยัดมาก ใช้พลาสติกคลุมบ่อทำ ปลูกผักสลัดได้รุ่นหนึ่ง แล้วก็ไม่มีเวลา เลยตอนนี้กลายเป็นว่าต้นฟ้าทลายโจรขึ้น ก็เลยไม่กล้าคลุมหลังคาเลย นี่นะคะ เพราะว่า เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นของสำคัญเนาะ ช่วยชีวิตคนได้ นี่ค่ะ แรดิชก็ยังอยู่ แต่ว่าผักสลัดจริงๆเขาก็ต้องการแดด แล้วก็หน้านี้เป็นหน้าฝนด้วยก็โอเคนะ เพราะว่าปลูกผักสลัดคราวที่แล้วเนี่ยปลูกช่วง ก่อนสงกรานต์ ก็คือแดดร้อนมาก แล้วก็ ผักก็เหมาะช่วงสงกรานต์ เดี๋ยวมีอะไรให้ดู ขำมากเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เพิ่งเห็นพอดี เฮ้ย ไผ่ที่ตัดมา ปัก <laughs> ปักเป็นเสา แตกเป็นต้นน่ะ นี่มันไผ่บงหวานนะคะ ก็จะได้พันธุ์ไผ่ด้วย อ่ะ ข้อดีของการทำโรงผักสลัดด้วยไม้ไผ่ คือเราอาจจะได้ไผ่เป็นต้นไว้กินหน่อไม้ก็ได้นะ ส่วนอันนี้เมล็ดแก่แล้ว เมล็ดแก่แล้ว คาดว่าตรงนี้จะกลายเป็น สวนนางฟ้าสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเมล็ดเขาร่วงเขาก็จะกระจายแตกเหมือนเม็ดต้อยติ่งนะ ก็ขึ้นตรงนี้แหละ แล้วก็เก็บแปลงฝั่งนี้เอาไว้ ให้ต้นฟ้าทลายโจรขึ้น ส่วนต้นนี้ ต้นนี้ยังไม่ออกดอก กำลังจะเป็นดอกนานละ น่าจะประมาณครึ่งเดือนละที่เป็นเล็กๆแบบนี้ ไม่มั่นใจนะว่ายอดหรือดอก เนี่ยค่ะ เห็นไหม ก็เลยตัดไปปักชำเมื่อประมาณสิบเอ็ดวันที่แล้ว เนี่ยค่ะ ยอดที่ปักชำ ยอดที่ตัดไป เห็นรอยไหม ตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างมีตัดไปห้ายอด ยอดนี้ก็ตัดไป นี่เลย ห้ายอด แล้วก็ปักชำแบบควบแน่น ก็คือเอาใส่ถุง ที่บ้านจะเรียกว่าอบ คือไม่ให้อากาศระเหยออกนะคะ เขาก็โตอยู่นะ แต่เดี๋ยวจะดูว่ารอดไหม เดี๋ยวจะทำเป็นวิดีโอมาให้ดูนะคะ ต่อจากคลิปนี้ งั้นวันนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวดูต้น ฟ้าทลายโจร หรือตอนนี้เรียกว่าต้นนางฟ้าไปก่อน อืม เนี่ยค่ะ แดดดีๆ ฝนดีๆ นี่โตนะดูเลย ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ